Yeah, AZC.
aion ut
Roll up to the spot, one stop shop.
แต่งแบบไหน
We got everything you got. Custom wheels, paint shine like gold.
แนวทางเป็นแบบไหนบ้าง
Pull in the garage, let the magic begin. From the body to the base, we polish the skin. AZC, customize your ride. One stop service, nothing to hide.
ชุดแต่งวันนี้ ออกแล้ว
From the rims to the lights, we set the tone. Original flow, make your car your throne.
สวัสดีครับเจอกันแล้วครับกับน้าแจ่ม AZC Original ครับวันนี้ขวามือครับกับเจ้า aion ut แต่งแบบไหนมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วที่นี่ AZC มีอะไรให้ท่านได้จับจ่ายใช้สอยแนวทางเป็นแบบไหนบ้างและปัจจุบันเนี่ยของแต่งรุ่นนี้หายากหรือหาง่ายแค่ไหนนะครับคลิปนี้ดูให้จบบอกเลยว่าครบแน่นอนนะครับมีให้เลือกทั้งล้อราคาเร้าใจล้อราคาไฮโซล้อ racing ล้อหรูเดี๋ยวไปดูกันชุดแต่งที่ถามหากันมาเป็นปีวันนี้ออกแล้วจบแล้วหล่อแล้วเดี๋ยวไปชมกันว่าเท่แค่ไหนนะครับส่วนเรื่องของการรีวิวนะอันนี้ไม่พูดแล้วนะครับเพราะว่าเรารีวิวเจ้า aion ut ไปแล้วนะครับตั้งแต่เขาออกมาใหม่ๆนะครับรีวิวกันไปแล้วเนาะก็ลองไปหาดูนะครับตอนที่เรา test กันนะครับตอนรถออกมาใหม่ๆไปลองหาดูในคลิปที่เราเคยลงไปแล้วนะครับชอบไม่ชอบอะไรยังไงราคาเป็นยังไงตอนนี้ก็ราคาก็โอ้โหปรับตัวลดลงมาเยอะแล้ววันนี้เราจะมาพอยต์กันที่ของแต่งช่วงที่รถคันนี้ออกมาแรกๆถ้าเราเคยเห็นนะครับตอนนั้นเนี่ยล้อ108เนี่ยหายากมากๆคันนี้โฉมแรกของเขาก็รู้สึกจะเป็นลาย TC 105 ตอนนั้นใส่ไปเป็นขอบ18นะครับเริ่มแรกแล้วก็ใส่ได้สักระยะหนึ่งนะครับในช่วงนั้นเนี่ยด้วยความที่ล้อเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากแต่ต้องบอกก่อนนะปัจจุบันเนี่ยล้อ5รู108ตอนนี้โอ้โหมีแทบจะทุกแบรนด์แล้วนะครับของออกมาทะลักตลาดออกมาเยอะพอสมควรเนี่ยลายลวดลายต่างๆนี่ก็มีให้เลือกมากมายแต่ณวันนี้นะเปิดมาปีใหม่บอกเลยนะไอของที่เห็นเมื่อกี้เนี้ยที่ออกกันมาเยอะๆเนี่ยของขาดอีกแล้วนะครับลายที่มีอยู่ in stock ตอนนี้เนี่ยเรียกกันว่าจะต้องเช็คกันแบบรายวันก็ลองเช็คเข้ามาในช่องทางที่ผมลงไว้ให้นะครับเช็คกันเข้ามาได้เลยว่าณวันนี้อาทิตย์นี้เนี่ยลายที่มีอะไรบ้างเช็คกันวันต่อวันแต่คุณจะไม่มีปัญหาเหล่านี้เลยถ้าคุณเลือกล้อที่เป็นล้อ custom make เขาเรียกว่าเลือกแบบได้ตามใจเป็นล้อ Forged เกรด 6061 T6 แท้นะครับแล้วที่สำคัญแบรนด์นี้ Z Forged Wheel อย่างคันนี้ต้องบอกสเปคเลยคันนี้18 ใส่มาแล้วเขาแบบมันธรรมดาไปไม่ค่อยเท่ขอจัดเป็นขอบ19ซึ่งขนาดที่เราเลือกให้เนี่ยเป็นขอบ19กว้าง8ครึ่งอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมหวงสเปคนะครับอ่ะผมบอกเลยที่เราเห็น fitment สวยๆแบบนี้นะครับขนาดล้อเนี่ยคือ19นิ้วกว้าง 8.5 ออฟเซ็ตเนี่ยเราเลือกเป็น off 35นะครับอย่างที่เห็นจะพอดีซุ้มแบบนี้สวยแบบนี้แล้วที่สำคัญจากการทดสอบในการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยของเจ้าของรถเนี่ยบอกเลยที่คนกังวลว่าเฮ้ยรถไฟฟ้าขยับ1ไซส์2ไซส์เนี่ยจะมีปัญหาไหมจริงๆเนี่ยใจเนี่ยอยากจะใส่20ปรากฏว่าลองไปลองมาเนี่ยจบมันที่ขอบ 19 แล้วผ่านการใช้งานจริง ใช้งานแบบใช้งานในชีวิตประจำวันเลยอ่ะไม่เชื่อถามเจ้าของรถเจ้าของรถอยู่ไหนวะเจ้าของรถเป็นไงใช้งานเป็นไง
ดีครับไม่ติดเลยครับผม19
ไม่ติดคืออะไร
80นั่ง4-5 คนก็ไม่ติด
กินแบตเปล่าวิ่งอืดเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ ก็ไม่นะ ปกติขับช้าครับ
คือไม่สนใจเลย
แต่ว่าใช้ดีครับ
กลัวเท่อย่างเดียว
ก็นุ่มนะ แล้วก็ไม่ติดครับผม
ไม่กระด้างนะ ไม่กินแรงนะ
ไม่
เพราะว่าอืดอยู่แล้ว
เติมลม42นะ ยังถือว่าใช้ได้ครับผมดี
เติมลมมากไปเปล่า
ไม่ก็
นี่คุณเติมมากแข็งไปนะ
เติมไม่เผื่อก่อนน้อยค่อยมากไปค่อยปล่อย
ผมว่าจริงถ้าเอานุ่มนวลสัก38ก็พอไม่ข้าม 40นะครับ
ก็ได้
ก็ใช้งานได้
ใช้ดีครับ
ไม่มีแบตลงแบตร้อน
ไม่มีเลยครับผม
รับเมียได้
ขับต่างจังหวัดได้สบาย
รับลูกไปต่างจังหวัดมาแล้วด้วย
ต่างจังหวัดมาแล้วสบายชิล
ไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหาครับผม
ขึ้นเขาลงห้วยออก
ขึ้นเขาแต่ไม่ลงห้วย
ไม่ลงห้วยโอเคเชิญหมดหน้าที่แล้วหมดหน้าที่แล้วฮะอ่ะไปกันต่อนะฮะอันนี้เจ้าของรถนะครับอันนี้เจ้าของรถล้อเราเลือกเป็นลาย
ขอบคุณครับผม
Z Force Wheel ซึ่งบอกเลยว่าลายเนี่ยอันนี้ออกแบบกันแบบสดๆเลยนะออกแบบในกระดาษเลยดีกว่าแล้วก็เจ้าของรถนี้ก็ช่วยกันคิดนะครับเจ้าของรถเรื่องมากด้วยเอาลายนี้ผสมลายนู้นอะไรมั่วตัวเหล็กไปหมดถ้าเราสังเกตเนี่ยตัวก้านเนี่ยจะมีความแบบเรียวนะครับเพราะมีการรีดให้มันน้ำหนักมันเบาเพราะอย่างที่บอกว่ารถไฟฟ้านะครับเรื่องของน้ำหนักของล้อเนี่ยมีผลต่อการใช้งานด้วยมีผลต่อระยะทางมีผลต่ออัตราเร่งเพราะรุ่นนี้เป็น aion ut ตัวที่ไม่ใช่ตัวท็อปกำลังเนี่ยค่อนข้างน้อยก็เลยต้องเลือกล้อที่มีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเบาพูดถึงล้อเบาเนี่ยจริงๆเรื่องล้อฟอสตอนนี้บ้านเราเนี่ยมีล้อฟอสที่น้ำหนักโคตรเบานะอันนี้ระวังนะเรื่องนี้ถ้าใครอยากพูดเรื่องนี้ลึกๆผมไม่อยากพูดเยอะล้อฟอสน้ำหนักเบาแต่ไม่ได้ผสมพวกอะไรพิเศษเนี่ยระวังนะครับแตกหักผมไม่รู้ด้วยนะอยากจะให้ผมทำล้อที่เบาแต่ราคาหลักหมื่นเนี่ยผมบอกนะไม่มีจริงนะผมเนี่ยคนขายล้อฟอสนะผมเนี่ยคนขายล้อฟอสเรื่องนี้เดี๋ยวไปคุยกันลึกๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่บนความแข็งแรงในการใช้งานจริงด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเน้นแต่เบาแต่เบาแต่เบาแต่ใช้ไประยะยาวแล้วมีปัญหาอันนี้เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกเรื่องนี้กันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับเพราะฉะนั้นตัวล้อลูกค้าเลือกลายแล้วชอบใจแล้วแถมจะเอาซิ่งด้วยฝากลางจะเอาแบบ center lock ด้วยเหมือนรถซุปเปอร์คาร์ด้วยไม่ใช่ปัญหาจัดให้นะครับมองไปข้างในเห็นอะไรป่ะเบรกจริงๆเนี่ยรถเนี่ยกำลังขนาดนี้เนี่ยนะฮะเบรกเดิมจริงๆก็พอเอาอยู่นะแต่มันไม่เท่ไงแต่งขนาดนี้แล้วคันนี้ก็เลยเลือกเป็น Brembo Monoblock นะครับซึ่งทำเป็น Brembo GTS นะครับงาน OE บอกเลยว่าการันตีตลอดอายุการใช้งานแล้วเบรกของรถไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกนะผมมีหลายรุ่นนะนี่มีให้เลือกทั้งหมดเนี่ยไล่ไปเลยเริ่มต้นเนี่ย30,000 กว่าก็ถือว่าแจ๋วแล้วเพราะนั้นเรื่องเบรกมีเยอะมากนะครับที่ AZC มีเยอะมากยังไงเนี่ยเราเข้ามาคุยกันหน้าร้านมาเห็นของจริงมาจับทาบได้แต่คันนี้เลือกเป็น Brembo GTS งาน OE Monoblock นะครับหลักหมื่นนะชุดนี้เบิกห้างประมาณ 170,000 แต่คันนี้ผมทำให้ไปประมาณเลข6ถือว่าเบรกทีเนี่ยคอมาแทบขาดนะฮะเอาง่ายๆว่าโคตรอยู่โคตรอยู่ช่วงล่างตอนที่คันนี้ออกมาจนถึงวันนี้มี strut ปรับเกลียวออกมาแล้ว1แบรนด์ซึ่งน่าจะจำหน่ายได้ประมาณวันที่ 16-17 นะครับก็คือ Profender แต่ณวันนี้คันนี้เนี่ยยังเป็น strut ที่เป็น custom make นะครับก็คือมีการโมสปริงตัดแกนโช้คอัดน้ำมันใหม่ให้เหมาะสมงบประมาณเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,500 ไปจนถึง 8,500 ไม่เกินนี้ออกมาหล่อๆแบบนี้และอย่างที่บอกว่าคันนี้ใช้งานได้จริงนะครับสนใจงานที่เป็น custom แบบนี้ก็ติดต่อได้ราคาคือแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าโอเคเอาแค่สวยก็ 4-5,000 เอาสวยด้วยเอาประสิทธิภาพด้วยก็ไม่เกิน 8,500 4 ต้นนะย้ำ4ต้นแต่ถ้าใครจะใช้ของแบรนด์ที่เป็น strut ปรับเกลียวเดือนนี้คลอดแล้วจองที่ AZC ได้เลยย้ำนะครับจองราคาโปรที่ AZC ได้เลยกับ strut ปรับเกลียวสีเห็นเงาเงาแบบนี้ไม่ต้องพูดเยอะเคลือบแก้วเซรามิกแท้ที่ AZC Car Detailing อยู่แล้วนะครับฟิล์มกรองแสงก็ไม่ต้องพูดเยอะที่เดียวจบ AZC Car Detailing อีกเช่นกันนะครับนะล้อไปแล้วยางไปแล้วช่วงล่างไปแล้วเบรกไปแล้วเคลือบแก้วติดฟิล์มที่เดียวจบไปแล้วแล้วก็มาถึงสุดท้ายแต่จริงๆเนี่ยมันมีอีกนิดนึงนะเมื่อกี้นี้นะไอ้ล้อเนี่ยดูข้างหลังล้อหลังเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มี aero disc แบบนี้นะใครอยากได้ aero disc แบบนี้มีนะครับคันนี้นี่คือเสริม aero disc เข้าไปเพิ่มมีหลายเกรดเอางี้ใครอยากได้นะผมมีเริ่มต้นตั้งแต่ 2,500 หรูๆเลยเนี่ย 8,000 อยู่ที่เกรดติดต่อได้แล้วความถูกแพงอาจจะอยู่ที่กราฟิกในการออกแบบของตัว aero disc ด้วยอันนั้นค่าฝีมือไล่กันไปถูกๆ 2,500 หรูๆเลยไม่เกินหมื่นรวมออกแบบลายให้เรียบร้อยอยู่ที่ท่านเลยอันที่ติดต่อมาได้นะครับของมีนะแล้วก็ไฮไลท์ของคันนี้ที่เพิ่งคลอดสดๆร้อนๆก็คือชุดแต่ง AZC รอบคันไปชมครับว่าสวยแค่ไหนลิ้นหน้าคาร์บอนบันไดข้างคาร์บอนและ diffuser หลังคาร์บอนไปชมครับ
One stop custom, the legend stays true. No limit, no rules, your bitch, and we build for racing too classic and vibe fulfilled. Drive by shining, spotlight on you. One stop custom, the legend stays true. Yeah. Yeah. Yeah.
โอเคนะครับ สวยไหมไม่มีอะไรมากคลิปนี้นะครับ แค่อยากจะบอกว่าใครที่กำลังจะออก aion ut ผมว่าขายดีมากๆนะครับ แล้วใครที่ออกไปแล้วไปแต่งมาแล้วมันยังไม่ค่อยโดนใจหรือกำลังหาร้านที่แบบเฮ้ยแนวทางมันไม่เหมือนใครอะทำออกมาแล้วมันมีเสน่ห์คุณจะเอาล้อที่มีสำเร็จรูปก็ได้ หรือคุณต้องการล้อฟอสคุณภาพดีราคาไม่แพงก็ได้ ชุดแต่งที่ใส่แล้วดูแบบดูเก๋ ดูไม่เยอะไม่อวกาศนะครับ ก็ลองดูครับหนึ่งแนวทาง AZC Original นะครับสำหรับรถไฟฟ้ารถ EV ปีนี้เนี่ยผมพยายามที่จะสร้างนะครับผลิตภัณฑ์อะไรออกมาให้ทันนะ ต้องบอกเลยว่าเราคนสร้างงานเนาะคือบางทีอ่ะเราไม่สามารถสร้างได้ทันอ่ะคือรถแม่งรถมันออกมาเร็วกว่าคนทำงานนึกออกไหมเอากำลังจะทำรุ่นนี้กำลังออกแบบไอ้ตรงนี้เสร็จเอาอีกแล้วแม่งออกรุ่นใหม่มาอีกแล้วเอารุ่นนี้กำลังจะทำเอาอีกแล้ว ออกรุ่นใหม่มาอีกแล้ว สร้างผลงานไม่ทันจริงๆงั้นก็ฝากด้วยใครที่ใช้ aion ut กำลังหาร้านแต่งรถกำลังหาของแต่งที่คิดว่ามีคนที่การันตีคุณภาพนะครับที่ค่อนข้างที่จะบอกเลยว่ามั่นใจได้ว่าสวยเท่เหล่ท่อแน่นอนนะครับก็ AZC Original นะครับเปิดให้จองแล้วนะ ชุดแต่งรอบคันออกแล้วออกแล้วแล้วปีนี้ล้อ Forged Custom Make ได้บอกเลยว่าราคา เราใจกันมากแข่งขันกันสูงนะครับ ก็เดี๋ยวจัดให้นะครับ ไม่เกรงใจใครแน่นอนนะครับ ก็ลองทักมาท้ายคลิป ผมลงช่องทางการติดต่อไว้ให้ แล้วร้านผมเนี่ยไม่ไกลนะ เหมือนเดิม AZC หรือไม่ง่าย ลงด่านชื่อศรีสมาน เลยเมืองทองธานีมาลงปุ๊บเลี้ยวขวาถึงเลยครับ สงประภาดอนเมือง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดหัวใจกด repost ได้ด้วยไปก่อนนะ สวัสดี
Design your dream ride, living the dream. AZC, customize your ride. One stop service, nothing to hide. From the rims to the